ท่านถอนคำพูดเถอะครับผมยังไม่
สติไม่ดีแล้ว ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้ว
ท่านประธานคะ
นั่งเถอะครับท่านศิระนั่งเถอะครับผมยังไม่อนุญาต แต่ขอให้ทุกท่านมีมารยาทด้วยนะครับ
ท่านเข้ามาไม่มีพ่อแม่ที่ไหนตั้งชื่อลูกว่าชื่อประยุทธ์เลย
ยินดีนะครับได้มาสภาวันนี้คิดถึง
นั่งเถอะครับทุกท่านนั่งครับ ผมขอท่านเสรีถอนคำพูดตัวนี้ก่อนนะครับที่บอกว่าพรรคการเมือง จ่ายเงินสส เดือนละสองแสน มันเป็นการใส่ร้ายพรรคการเมืองนะครับวันนี้เราไม่ได้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคการเมือง นะครับท่านท่านปฏิบัติตามประธานนะครับ ท่านถอนคำพูดเถอะครับแล้วท่านจะอภิปรายต่อได้
โอเคท่านเชื่อใช่ไหมประเด็นที่ภาพสามข่าวมาสักครู่เนี่ยว่าคุณประยุทธ์คุณประวิตร
ท่านประธานคะ
นะและคุณอนุชาเนี่ย
ท่านประธานคะ
จะตัดเงินเดือนใช่ไหม
ท่านประธานคะ
ถ้าท่านเชื่อผมจะจะถอนเฉพาะ
คนนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับอยู่ในห้อง
ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถามประธานหรอกครับ ประธานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเชื่อไม่เชื่อ พี่น้องประชาชนเขาดูอยู่นะครับ ท่านถอนเถอะครับแล้วท่านจะอภิปรายต่อได้ นะครับ
เชิญออกได้แล้วครับ สติไม่ดีแล้ว
ผมยังไม่
ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้ว
ท่านประธานคะ
นั่งเถอะครับท่านศิระนั่งเถอะครับผมยังไม่อนุญาต แต่ขอให้ทุกท่านมีมารยาทด้วยนะครับ ประธานยังไม่อนุญาตห้ามพูดนะครับ ท่านเสรีครับ
ผม ผมจะไม่พูดจำนวนเงินนะครับ นะ
ท่านประธานคะ
ท่านถอนคำว่าพรรคการเมืองจ่ายเงินสสเดือนละสองแสนนี่
ผมพูดแต่ผมพูดคุณ
ถอนก่อน
ประยุทธ์คุณประวิตร
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับท่านท่านเสรีครับท่านอย่าเถียงประธานนะครับ นะครับท่านอย่าเถียงประธานท่านถอนคำพูดให้เรียบร้อยท่านอภิปรายต่อได้ครับ
ประท้วงท่านท่านประธานแล้วครับ
ท่านประธานวินิจฉัยไปแล้วนะคะ
ประธานก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับพวกท่านจะทำยังไง เชิญท่านเสรีถอนคำพูดก่อนครับท่านครับจะได้อภิปรายต่อครับนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับผมขอเถอะนะครับ
เม้งจะว่าไง
กลัวเสียหน้าเหรอครับ
เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ
ท่านประธานคะ
ไปใหญ่แล้วครับ
เมื่อกี้ที่พูดว่าร้อยนายกแก้ไขไม่ได้ท่านตัดตอนไปวรรคเดียวเอง แล้วจะเปิดให้ฟังแล้วจะเชื่อถือที่ท่านพูดมาเมื่อกี้หรือไม่ นะเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะพูดอะไรต่อไปจากนี้มันน่าเชื่อถือหรือไม่ฟังนะครับ
แต่ท่านเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นทั้งประธานกตรมีอำนาจแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับนายพลขึ้นไปท่านเอ่ยปากออกมาว่าทำไม่ได้แค่บ่อนการพนันแค่นี้นะครับถึงกับกล้าพูดออกมาว่านายกร้อยนายกก็ทำไม่ได้
เล่นการพนันเหมือนกัน วันนี้ก็จะมีคนแอบไปเล่นอยู่ ไปหาที่เล่นน่ะ คือคนพวกนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขาอาชีพเขาคืออะไรเขาอาชีพเขาคือการเล่นการพนันหรือไงไม่รู้ ก็ยังจับกุมในทุกวันเนี่ยรายย่อยเล่นกันไม่กี่คน เล่นตามโรงแรมตามรีสอร์ทมันต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ ว่าทำไงคนไทยเนี่ยจะจะลดในเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันบรรเทาตรงนี้บ้างเถอะครับ ขอร้องเถอะ มันจะได้ช่วยแบ่งเบาไปบ้าง ไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอก ต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะหรือถ้าใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้กันนะผมไม่รับว่าผมเก่งที่สุด แต่ผมมีความตั้งใจมีอารมณ์บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้ แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ผมโทษใครไม่ได้
บิดเบือนไหมครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับหลายๆอย่างที่ถูกบิดเบือน ตัดต่อ นะคำพูดของผมกริยาของผมไม่ใส่ในที่มันดูไม่ดีนะ โอเคนะครับลืมตาพูดแล้วนะเนี่ย นะทุกอย่างมันค่อยๆเปิดไปเรื่อยวันนี้ก็อยากจะบอกว่ายินดีนะครับได้มาสภาวันดีคิดถึง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านจะเป็นผู้นำคนสุดท้ายที่ชื่อประยุทธ์ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ ท่านเข้ามาไม่มีพ่อแม่ที่ไหนตั้งชื่อลูกว่าชื่อประยุทธ์เลย ท่านประธานคะ รวมทั้ง
ท่านประธานคะ
อย่าเสียดสี
ชื่อตู่ด้วยค่ะ
ท่านประธานคะ
นะครับ
เพราะใครๆเขาฟังเพลงเขาก็สยองไปหมดแล้วไม่มีใครเอาชื่อนี้ไปตั้งชื่อลูกให้ไม่เป็น
ท่านประธานคะ
ครับอย่า
มงคล
ท่านประธานคะ
อย่าเสียดสีครับอย่าเสียดสีครับ
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะท่านประธานคะดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนานะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและพัฒนาดิฉันขอ ประท้วงท่านประธานนะคะในข้อหกสิบเก้าที่ปล่อยให้ผู้อภิปรายเนี่ยกล่าวเสียดสีนะคะแล้วก็วนเวียนซ้ำซ้อนนะคะกับซ้ำซากมากๆเกี่ยวกับเรื่องภาษีซึ่งดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวท่านนายกคงจะต้องมาตอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ควรจะเสียดสีบ่อยๆครั้งอย่างนี้นะคะซึ่งมันทำให้สภาแห่งนี้ดูไม่สง่างามเลยค่ะขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็ก็ผมเตือนแล้วนะครับว่าตะกี้นี้เมื่อสักครู่นี้ว่าอย่าเสียดสีท่านถอนออกนะครับว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนตั้งชื่อประยุทธ์นะครับมีครับมีหลายคนครับถอนนะครับ